Good morning. Good morning, everybody. สวัสดีตอนเช้าทุกทุกคน My name is Charlie. ฉันชื่อชาลี How are you? สบายดีไหม เป็นอย่างไรกันบ้าง Hey, I want to learn speak Thai. ฉันอยากเรียนภาษาไทย Can you teach me? คุณช่วยสอนฉันได้ไหม Thank you very much. ขอบคุณครับ Let's see my garden. ไปชมสวนกันเถอะ I hope you have a great day. ฉันหวังว่าคุณจะมีวันที่ดีวันนี้ Happy day. วันที่มีความสุข Onion ต้นหอม Onion ต้นหอม Yam มันเทศ Yam มันเทศ Rose Rose ดอกกุหลาบ Charlie want to learn English and Thai. Charlie have to speak slowly. ชาลีอยากเรียนภาษาไทยและภาษาอังกฤษ และต้องหัดพูดช้าๆ ต่อไปก็จะพูดเก่ง ดีใจที่ได้รู้จักครับผม See you later. แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ I love you. ผมรักคุณ Happy Happy ชาลี Happy Happy ชาลี แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย Love you.